อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สิ่งที่เอริกเทนฮากควรทำเพื่อพาแมนยูกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็น เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกุมบังเหียนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมากว่า 18 เดือนแล้ว และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเจ้าตัวกำลังเจอสถานการณ์ที่ตึงเครียด หลังพาพลพรรคปีศาจแดงโชว์ฟอร์มในฤดูกาลนี้ได้ไม่ดีนัก ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาปีศาจแดงเพิ่งบุกไปพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดณสนามเซนต์เจมส์พาร์ค 1-0 พร้อมล่วงมารั้งอันดับ 7 ในตารางเรียบร้อย ภาพรวมภายในเกมก็สู้สาลิกาดงไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามเทนฮากยังพอมีเวลาแก้ไขวิกฤต และปรับปรุงขุมกำลังแมนยูในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราปีหน้าอย่างเป็นทางการ และหากแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด ปีศาจแดงก็อาจมาทำผลงานได้เข้าที่เข้าทางในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น ในห้วงเวลานี้หลังจากนี้ เทนฮากต้องรีบปล่อยผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมอย่างเจดอนซานโชปีกเจ้าปัญหาชาวอังกฤษออกจากสโมสร หลังมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมตั้งแต่เดือนกันยาที่ผ่านมาและโดนตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ไปแล้ว แม้จะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมานาน แต่ซานโชยังรับค่าเหนื่อยจากแมนยูจำนวน 275,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งหากปล่อยดาวเตะวัย 23 ออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดสำเร็จ จะทำให้เทนฮากมีพื้นที่ในแนวรุกว่างอีกหนึ่งตำแหน่งเพื่อเปิดทางให้นักเตะใหม่ที่ต้องการ ขณะเดียวกันเทนฮากก็ยังต้องหาทางออกให้ผู้เล่นสำรองอย่างโดนี่ฟันเดเบกมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์และอองโตนี่มาซิยาวกองหน้าชาวฝรั่งเศสให้ชัดเจน หลังทั้งคู่แทบไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมอีกแล้ว และมีหลายสโมสรให้ความสนใจ การปล่อยฟันเดเบกกับมาซิยาวไปก็ทำให้แมนยูได้เม็ดเงินมาสู่สโมสร และได้มองหามิดฟิลด์ระดับท็อป หรือกองหลังตัวกลางที่ไว้ใจได้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง หลังจากเทนฮากกำลังเจอวิกฤตนักเตะคีย์แมนเจ็บหลายคน ปัจจุบัน 2 ผู้เล่นที่เป็นกระดูกสันหลังของปีศาจแดงอย่างกาเซมิโร่และลิซันโดมาร์ติเนสก็ได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาว 2 ตำแหน่งดังกล่าวกลายเป็นช่องโหว่ที่เทนฮากยังหาคนมาทดแทนไม่ได้ นอกจากนี้แมนยูยังมีปัญหาในแนวรุกเช่นกัน หลังจากลาโมซอยลุนกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กที่ถูกคว้าตัวมาจากอตาลันตายังไม่สามารถยิงประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกจากการลงเล่นทั้งหมด 10 นัด ขณะที่ตัวริมเส้นทั้งสองฝั่งอย่างอันโตนี่และมาคาราฟอร์ดก็ฟอร์มหลุดแบบไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นจุดที่เทนฮากต้องหาทางปรับให้ทั้งคู่ช่วยสนับสนุนฮอยลุนให้ได้มากกว่าที่เป็นอยู่เพื่อทำเกมรุก แมนยูกลับมามีประสิทธิภาพมากกว่าที่เป็นอยู่ให้ได้ เมื่อมองภาพรวมแมนยูยังคงมีปัญหามากทั้งภายในและภายนอก แต่ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราปีหน้า มันจะเป็นช่วงเวลาดีที่เทนฮากรวมถึงทีมงานจะช่วยแก้ไขให้ปีศาจแดง กลับมาสู่เส้นทางที่ดีได้อีกครั้ง สื่อดังตีข่าวแมนยูสนคว้าห้องเครื่องดาวรุ่งอาแจ็คเสริมแกร่ง ทีมทอล์กสื่อชื่อดังออกมาประโคมข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวเคนเนตเทเลอร์ กองกลางตัวรับของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีม รายงานระบุว่าเอริกเทนฮากนายใหญ่ของปีศาจแดงอยู่ระหว่างมองหาห้องเครื่องคนใหม่เข้ามาเสริมทัพ หลังจากคาเซเมโร่ดาวเตะทีมชาติบราซิลที่เป็นตัวหลักมาตลอดนั้นมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนและเริ่มอายุมากแล้ว เทนฮากมองว่าเทเลอร์จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าของแมนยูเนื่องจากอายุเพียง 21 ปีแต่มีประสบการณ์ในเวทีใหญ่กับอาแจ็คมาแล้วกว่า 80 นัดพร้อมมีดีกรีติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดใหญ่มาแล้ว 4 เกมด้วยกัน อย่างไรก็ตามแมนยูต้องเจองานหนักในการไล่ล่าลายเซ็นของเทเลอร์เนื่องจากบรรดาคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างสเปอร์ แอสตันวิลล่าและนิวคาสเซิลต่างก็อยากได้ตัวเช่นกัน สำหรับเทเลอร์ยังมีสัญญาอยู่กับอาแจ็คถึงปี 2027 และมีค่าตัวประมาณ 15 ล้านปอนด์ โรมาโน่เผยสตาร์แมนยูทีมเคลียร์อนาคตสัปดาห์หน้า ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่าดอนนี่ ฟันเดอร์เบกกองกลางส่วนเกินชาวดัตช์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะย้ายออกจากปีศาจแดงและเริ่มดำเนินการมองหาทีมใหม่ในสัปดาห์หน้า โรมาโน่กล่าวว่า มันยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าดอนนี่ ฟันเดอร์เบกจะจบลงที่จุดไหนแต่ถึงเวลาแล้วจริงๆที่เขาจะออกจากปีศาจแดง เอเย่นต์ของเขาจะพูดคุยกับสโมสรต่างๆในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อดูว่าลูกค้าของเขาจะเป็นที่สนใจมากแค่ไหน มีความเป็นไปได้จากสโมสรในประเทศต่างๆทั้งอังกฤษสเปนอิตาลีและอื่นๆอีกมากมาย เขาเกือบย้ายไปเล่นให้กับเรอัลโซเซดัดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมามันใกล้เคียงมากแล้วเขาต้องการไปที่นั่นแต่ข้อตกลงล้มเหลวเพราะสโมสรไม่ใช่เพราะนักเตะ ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้คิดจะย้ายออกจากอังกฤษเลยแต่ตอนนี้เขาแค่เลือกสโมสรที่ดีที่สุดเพื่อลงเล่นเป็นประจำสำหรับดาวเตะวัย 26 ย้ายจากอาแซกมาเล่นให้กับแมนยูเมื่อปี 2021 ลงเล่นไปรวมทุกรายการ 62 นัดซัดไป 2 ประตู เทนฮากยอมรับแมนยูกำลังมีปัญหาอย่างหนัก เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมของปีศาจแดงออกมายอมรับว่าพลพรรคผีแดงกำลังมีปัญหาอย่างหนักหลังบุกไปพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค 1-0 เรามักมีปัญหาอยู่เสมอผมรู้ว่าพวกคุณทุกคนก็เห็นสิ่งนั้นเรามีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นในการเป็นทีมเยือนหรือทีมเหย้าเรามีปัญหาแน่นอนเราต้องเอาชนะปัญหานี้ให้ได้มันคือความจริง วันนี้ต้องยกเครดิตให้กับนิวคาสเซิลหลังพวกเขาออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเราควรจะได้ประตูจากอเลฮันโด กานาโชพวกเขาทำได้ดีกว่าเราและมีความกระตือรือร้นมากกว่า เกมดังกล่าวแมนยูเป็นรองนิวคาสเซิลอย่างเห็นได้ชัดและการแพ้ครั้งนี้ทำให้พลพรรคปีศาจแดงเสียสถิติแพ้กับสาลิกาดงติดต่อกัน3นัดเป็นครั้งแรกในรอบ101ปีของพวกเขาอีกด้วย สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับ 7 ของตารางโดยเก็บได้เพียง 24 แต้มจาก 14 เกมที่ลงสนามมีแต้มตามหลังอันดับ 4 อย่างแอสตันวิลล่าอยู่ 5 คะแนน สตีฟ บรูซอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเกี่ยวกับปฏิกิริยาของมาคัส แรชฟอร์ดในเกมแพ้นิวคาสเซิลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ตัวรุกชาวอังกฤษมีผลงานน่าผิดหวังอีกครั้งและโดนเปลี่ยนออกจากสนามหลังผ่านไป1ชั่วโมงขณะที่เจ้าตัวแสดงความหงุดหงิดอย่างชัดเจนตอนเดินออกจากสนามซึ่งบรูซมองว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้อง ภาษากายของผู้เล่นบางคนดูไม่ถูกต้องเรากำลังคุยกันอยู่ในตอนนี้สิ่งแรกที่คุณมองก็คือทำไมมาคัส แรชฟอร์ดหลังจากโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมจากฟอร์มที่ดีกับอังกฤษกับสิ่งที่ได้เห็นในตอนนี้ เขาไม่มีความสุขกับการเล่นทางฝั่งขวามันเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเบื้องหลังถ้ามันมีอะไรนะ ตอนที่เขาเดินออกจากสนามเขาแสดงออกถึงความหงุดหงิดเขาไม่มีความสุข ผมคิดว่าเขาต้องมองที่ตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก รอยคีนอดีตกองกลางปีศาจแดงเริ่มไม่แน่ใจเกี่ยวกับโอกาสที่แมนซิตี้จะเข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ แมนซิตี้ทำแต้มหล่นอีกครั้งหลังเปิดบ้านเสมอสเปอร์ 3-3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ทีมร่วงมาอยู่อันดับ 3 ของตารางมี 30 คะแนนตามหลังอาร์เซนอลที่มี 33 คะแนนและลิเวอร์พูลที่มี 31 คะแนน แม้ทีมของเป๊ปจะถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งแต่อดีตกัปตันปีศาจแดงมองว่าตอนนี้ทีมอื่นในตำแหน่งที่ดีกว่า ผมจะไม่วางเดิมพันฝั่งแมนซิตี้ผมเริ่มไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับแมนซิตี้เรื่องการคว้าแชมป์ซีซั่นนี้ มีเหตุผลที่จะไม่ได้แชมป์4 ปีติดต่อกันเพราะการรักษาระดับการเล่นความกระหายความปรารถนาคุณเจอนักเตะบาดเจ็บแข่งชั้นนำของทีมต้องหายหน้าไป แน่นอนผมกำลังมองว่าอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอาร์เซนอลที่มีความแข็งแกร่งพวกเขามีประสบการณ์จากเมื่อฤดูกาลที่แล้ว รอยคีนอดีตกัปตันแมนยูจัดหนักอองโตนิมาซิยาวว่าเล่นได้แค่นี้ควรไปเล่นในดิวิชั่นที่ต่ำกว่านี้ มาซิยาวตกเป็นเป้าวิจารณ์อีกครั้งหลังทำผลงานย่ำแย่ในเกมแพ้นิวคาสเซิล 1-0 โดยมีจังหวะที่เอริกเทนฮากตะโกนด่าที่ไม่ยอมลงมาช่วยเกมรับจนทีมเกือบเสียประตู แม้เทนฮากจะอ้างว่าไม่ได้มุ่งเป้าไปที่มาซิยาวก็ตาม จากปัญหามากมายทั้งในและนอกสนาม การวิเคราะห์นักเตะในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คทางรอยคีนมุ่งเป้าไปที่มาซิยาวว่าไม่ควรเล่นให้กับสโมสรและสมควรไปอยู่ในลีกที่ระดับต่ำกว่า เราพูดถึงมาซิยาวเราให้อภัยมาซิยาวเพราะเขาทำประตูได้ในทุกๆ14 ปี แต่ผมขอบอกอะไรให้เมื่อคุณเล่นกับนิวคาสเซิลภายใต้ความกดดันเราผ่านบอลให้คุณ คุณควรเก็บบอลพาเราขึ้นหน้าเพื่อให้ทีมมีพื้นที่ในการหายใจบ้างเขาจับบอลและแค่ผ่านบอลง่ายๆเนี่ยนะ นายควรไปเล่นในระดับล่างดีกว่า แมนยูไนเต็ดพยายามกำจัดเขาให้พ้นทีมในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา คุณตัดสินปีศาจแดงจากสิ่งที่พวกเขาทำในเกมใหญ่ แต่ถ้าคุณไม่สามารถรับมือกับมันได้บางทีคุณอาจไม่ใช่ผู้เล่นของปีศาจแดง มาริโซ โปเชติโน กุนซือเชลซียืนยันว่ามีความสุขมากกับชัยชนะของทีมเหนือไบรตัน 3-2 แก้ตัวจากสัปดาห์ก่อนที่แพ้นิวคาสเซิลแบบเละเทะ มันบ้าไปแล้ว นี่มันเป็นลีกที่มีการแข่งขันสูงที่สุด เราเริ่มต้นได้ดี เราเล่นได้ดีตอน 11-11 มันเป็นครึ่งหลังที่ซับซ้อนโดยการมีผู้เล่นน้อยกว่า 1 คน ไบรตันเป็นทีมที่ดีมากและเล่นได้ดี เราต้องถอยลึก แต่เราก็ได้ประตูที่ 3 โดยการมีผู้เล่นน้อยกว่า 1 คน ทีมเหนื่อยมาก เราทุกคนต่างก็เหนื่อย แต่โดยรวมแล้วก็มีความสุข หลังเกมกับนิวคาสเซิลเราต้องแสดงสีหน้าที่แตกต่างออกไป นั่นคือเหตุผลที่ผมมีความสุข กับการตัดสิน VAR ทำไมพวกเขาถึงให้จุดโทษ แล้วจากนั้นก็เช็ค VAR มันยากที่จะเข้าใจว่าทำไม มันไม่ใช่การบ่นหรือการวิจารณ์ ทำไมจุดโทษของมูริกถึงต้องรอ VAR แล้วที่เขาให้แฮนด์บอลล่ะ มันแปลกมากกับวิธีการใช้ VAR ของเราในบางครั้ง แต่เราต้องมีความสุขหลังจากชัยชนะ